โอเคเราก็ มา relaxation meditation นะคะ ง่ายๆเลยคือหลักการคือความผ่อนคลาย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราผ่อนคลายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทำให้จิตใจของเราดีขึ้นด้วย หลายๆครั้งที่ร่างกายเราเครียดเราเกร็งเราตึง แล้วก็ส่งผลต่ออารมณ์เรา ดังนั้นเวลาเราจะทำให้ตัวเรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นก็จะเริ่มจากร่างกายนะคะ โอเคอันดับแรกเริ่มจากการยกมุมปากขึ้นนิดนึงค่ะ อืม ยกมุมปากก็คือเราก็ยิ้มขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะเวลาที่เรายิ้มนะก็จะเป็นการบอกสมองเหมือนกันว่าเฮ้ยเรากำลังมีความสุข เพราะว่าสมองเขาจำมัดกล้ามเนื้อว่าไอ้กล้ามเนื้อโทนเนี้ยคือความสุขนะคะอ่ะยิ้มให้กับตัวเอง อันนี้ยิ้มให้กับคนรอบข้างนิดนึง รีเช็ครอยยิ้ม <laughs> นะคะ นี่แหละรอยยิ้มพิมพ์ใจของเรานะคะอ่ะเสร็จแล้วนะ เราจะปรับร่างกายกับเรานะคะ ด้วยการผ่อนคลายหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ตอนนี้เรากลับมาโฟกัสกับตัวเราเนาะนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย จากนั้นเราจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อของเรานะคะประสานมือ เสร็จแล้วเราดันขึ้นไปข้างหน้า ดันขึ้นสูงอีก หายใจเข้า เหมือนมีคนดึงมือเราขึ้นไป หายใจออกผ่อนคลาย อีกรอบนึงนะ เราทำไปเราก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปด้วยนะคะ ดันขึ้น เหมือนมีคนเราดึงมือเราขึ้น หายใจเข้าลึก ดึงมือขึ้นไปอีก หายใจออกผ่อนคลาย อีกรอบนึงนะประสานมือดันขึ้น หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย เสร็จแล้วเราจะผ่อนคลายคอของเรานะคะประสานมือไปท้าย หลังศีรษะเนาะ แล้วก็กด ศีรษะเราลงค่ะหายใจเข้าลึกหายใจออกผ่อนคลาย เราแค่หายใจให้ต่อเนื่องนะคะ ความผ่อนคลายก็จะเกิดขึ้น จากนั้นนะคะ เราประนมมือแล้วเราก็ดันคางของเราขึ้นไป หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวผ่อนคลาย นี่เราเอามือขวาแปะหูซ้ายแล้วก็ยืดไป เราก็หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวผ่อนคลาย อีกข้างหนึ่ง ดึงยืดเหยียดหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวผ่อนคลาย ระหว่างนี้เราก็ค่อยๆอยู่กับตัวของเราอยู่กับความผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะคะ นี่หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง เอาร่างกายผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆปิดเปลือกตาเราลง ปิดเปลือกตาลงอย่างผ่อนคลายนะคะ อาจจะมีเสียงอย่างอื่นรบกวนเราก็ ฟังผ่านๆพาใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับร่างกายของเราอย่างผ่อนคลาย เมื่อกี้เราได้ผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปแล้ว คราวนี้เราจะมาผ่อนคลายจิตใจของเรา ให้เราค่อยๆคลี่คลายระบบประสาทกล้ามเนื้อของเรา เริ่มตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า หน้าผากของเรา ให้คลี่คลายผ่อนคลาย ผ่อนคลายใบหน้า ลำคอ บ่า ไหล่ แขนทั้งสองข้างจนถึงปลายนิ้วมือของเรา ผ่อนคลาย ผ่อนคลายลำตัว ขา เข่า น่อง ข้อเท้า ปลายเท้า ให้เราทำความรู้สึกผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว เรากำลังจะพักกายพักใจ ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อน คลาย ให้เราค่อยๆปลดปล่อยความคิดต่างๆ ปลดปล่อยวางเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในใจ อยู่ในหัวของเรา ที่มันหนัก เราก็จะวางลง เมื่อเราวางลงมันก็จะเบาใจ วางอดีตของเราลงชั่วคราว ความว้าวุ่น ความทุกข์ใจ ความสับสน ความเศร้าซึมทั้งหลาย วางลงชั่วคราว วางอนาคตความกังวลของเราลงชั่วคราว จะต้องไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร เราก็วางลงชั่วคราว เราจะมานั่งพัก ผ่อน หย่อนใจของเราอย่างสบายสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย เราจะมาใจดีกับตัวเราเอง ด้วยการเพิ่มความผ่อนคลายสบายใจ เราจะใจดีกับตัวเราเอง ด้วยการไม่ได้คิด ไม่ได้พูด ไม่ได้ทำอะไร แค่ทำเฉยๆ อยู่กับความช้าๆ ไม่กดดันใจตัวเอง ผ่อนคลาย สบายสบาย ผ่อน คลาย สบายสบาย ใจเย็นๆ ผ่อนคลาย สบายสบาย เมื่อใจของเรา อารมณ์ของเรารู้สึกมั่นคงขึ้น สดชื่นขึ้น เราก็แบ่งปันความสดชื่นเล็กๆของเรา จากใจของเราสู่ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ขอให้ทุกเซลล์ในร่างกายของเรามีความสุข ขอให้โลกของเรามีแต่ความสงบสุข สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้คนทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์ อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อน คลาย ยิ้มกว้างๆให้กับตัวของเรา ดึงความสดชื่นจากใจของเรา แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ